สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง บิโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ย้อนกลับไปดูผลหวยฮานอยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กันก่อนนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจเช่นเคยนะครับ ก็เข้าคู่ สองห้า นะครับ วันนี้จะเข้า สองห้า ตัวตรงเลยครับ เข้านอยพิเศษนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ผมให้เด่นศูนย์รองสี่กันสองนะครับ ก็เข้าที่สองนะครับ เข้ากันสองผลออกมาเป็น สองห้า นะครับ ผลรางวัลนะครับ นอยพิเศษนะครับ ห้าห้าหนึ่ง สองห้า ปกตินะครับ เก้าเจ็ดเก้าสามศูนย์ Vip นะครับ เก้าสองสามห้าศูนย์ นะครับ สำหรับหวยเราที่ให้ไปของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เข้า สองห้า คู่เดียวนะครับ เราไปกันต่อเลยครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมจะให้เด่นอยู่ที่หลักห้านะครับ รองศูนย์ กันสามนะครับ สามตัวนะครับ ผมก็จะให้อยู่ที่ สี่เก้าห้า นะครับ สี่ห้าสาม ห้าศูนย์ห้า นะครับ สองตัวบนล่างนะครับ ผมก็จะให้ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง ห้าสาม เก้าห้า สองสี่ สี่ห้า นะครับ ครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็จะให้เด่นห้ารองศูนย์กันสามนะครับ ชุดเลขเด่นนะครับ อยู่มุมบนซ้ายมือของผมนะครับ ก็ลองนำไปจับคู่กันดูนะครับ วันนี้ผมก็คัดมาให้ประมาณนี้ครับ สอง สองตัวบนล่างนะครับ หวังว่าจะโชคดีอีกวันนะครับสำหรับ หวยฮานอยนะครับ ทุกอย่างคือแนวทางนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับสุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆแนวทางวันถัดไป สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ